40ดีกรี40ดีกรีแมนกินเหล้าขาวแล้วเมา40ดีกรี40ดีกรีแมนกินเหล้าขาวแล้วเมา จนเครียดกินเหล้าไม่เหลืออะไรอีกต่อไป โอ้พระเจ้าเอ๋ยทำไมถึงทำแบบนี้ ฉันต้องกลายเป็นดีกรีแมน ยังไงก็ตามมันไม่สำคัญอีกแล้ว เพราะฉันคือยอดมนุษย์40ดีกรี40ดีกรีแมนกินเหล้าขาวแล้วเมา40ดีกรี40ดีกรีแมนกินเหล้าขาวแล้วเมา40ดีกรี40ดีกรีแมนกินเหล้า เมาเหล้าเมาเหล้าเมาไม่เหลืออะไร ไม่มีอีกต่อไปแล้วชีวิต โอ้พระเจ้าเอ๋ยทำไมถึงทำแบบนี้ ฉันต้องกลายเป็นดีกรีแมนอย่าง